กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาว ชื่อพิสิษฐ์ เหลียงพานิช เจ็ดศูนย์ห้า ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด ข้าพเจ้านายพิสิษฐ์ เหลียงพานิช <coughs> ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอัจฉริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า ขอองค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายครั้งนี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ เทพพยดาเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto bodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเตเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารปิกปิลวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกตาทูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหจะ อายังโคภควาสเกสุวิหารปิกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกตาทูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเยนุกะสัง กะเมยามะอะปะสังกัปมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามภรวาปุริโส สัมมัจฉิตังวาพาหัง ปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหัง มัชฌิมเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันทรหิตาภควโตปุระโตปาระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมคตา อาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัสสลาภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุตกังสุสารทีวะเนตนิคะเหตวาอินทริยะละคันติปันทิตาติ อัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ คีลังเฉตวาปริสังอินทคีลังโอหจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุขมาทุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายาปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเตระ เตตะ ปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิเทยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโลถะสาลิสามิติเอวันพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกะมนุสกัสสามิยัตถะกุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพลังปหิตัตตาสมหิตา ปุปูสีหาวาสันตินาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตัมมะนะสาสุธาวิปปะสันนะมนาวิลาพโยปัญจสเตจัตตวาวเนกปิลวัตเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาปุระหุญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตตะมัทคุง สหัสสัง อัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตทักทักคุงทิสาสัพพาพระลาหุงตัญจะสัพพังอหิญญายาวะกิตวานาจักขุมาตเตอามันตยิสทาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตโวหังจิตตยิสามิกิเลหิอนุรุตปุปโสสตะสหัสสาวยคากุมมากปิลวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง จาหาสัสสาเหมะวตายัคขานานาตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ซาตาคิลาติสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสาลามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโก เวลูลับสัตปะนิโรนิ นิเวสนังพโยนังสตะสหัสสังยัคคานังปริโยสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตรัตโกปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัตพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิโลโหตัปปะปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส บุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัตถลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัญจทิสังราชาวิโลปโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตตาปิตัสสะภะโว มหา ภะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชาวิโลตัปปะปสาสติยัคคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังราชตรัตโคทักขิเนเมตะหุตโกปัญชิเมนะวิรูปักโคกุเวโลอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทัลละมานาอังคมังเคสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจะนิกาสภามายากุเกนทุเวเกนทุจะภูจะวิภูสหะจันทโนคามเสโทจะกินนุวันทุนิวันทุจะโอปนาโอตมันโทจะเทวสุโตจะมาลตีจิตเนจิตเนโนจะคันทัพโพจะโทราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิกขาเจวะติมพสูสุริยวัชสาเอเจจันเทจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาคสาราคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลัตตลาอาคูอาปายาคาสสหยาภิ ยามุนาตตรัสสะจาอาคา นาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสกาปาสมิติงวนังเยนาคราชาละเนนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิขุสจักคูเวหายสาเตวนะวัญชปตาจินตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตถาธานะราชานะมาสีสุปันนโตเขมปากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐยันตานาคาสุปันนาวรนังสุมกังสุพุทธังจิตตาวรณะหัตเทนะ มัสุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาทานโน นามุจีสหะจตัญจะ ปริงพุตตานังสัพเพเวโลนมามกาสันนายหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธะอุปาคมุง สมโยธานิพัทพันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโยโม โสโมจะยะสา <coughs> ยะสสาสหะเมตตากรุณายายิกาอาคูเทวายสัสสิโนสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะ ทุเวยมาจันทุจันทสูปะนิสาเทวาจันทุรมาคูปุรคิตาสุริยสูปนักนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะ ปาลกาวสูนางวาสนาเสโทสัปปาคะปุรินทโทสเสเตสสากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูหตถาภูเทวาชาลมัตคิสิริคาริวะ อัตลิทากาจาโลชาจาอุมมาอุปนิกาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคู อาคู วสเนนิโนทเสเตตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมนา มานุสาสุตมมานุสาสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูปโนปโทสิกาอัฏฐาคูปตโยเทวา เยจะโลหิตนาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนเสเทสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานากามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุณามหาอรุณาอาคูเวสสนาสหะโอทะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทสัทธามัตตาหารกชามิสกาจายสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาภวัสติทเสเตสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเคมิยาสุริตายามา กัญจกาจายสสิโน สัพพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมาระตีโนอาคาอัฏฐคูปริมานิมิตาทเทเตตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สเตเต นิวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันจะนามันวาเยนะอาชันคุงเยจันเทสหสาธิสาสหปวุฒชาติมคีลังโอทะตินะมนาสวัง ทักเคโมคะสลังนาคังจันทังวะอาสิตาสิตัง สุภัมมาปะรมโทจาอุตตาอิติมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาทิติปฏิอุปปันโนชุติมันโตยัสพิสมกายโยวสัสสิโนสเตเตอิสระอาคูปัญจกา ปัจเจกะวะสันวัตติโนเตสัญจะมัชชิทะ โตอาคาหาริโตปริวาริโต เตชะสัพเพภิกันเตสินเทเวเทเวสภามเกมาระเสนาภิกามิ ปัสสะกันหะมันทิยังเอถะคันทถะพัทพัทธะพัทธะลาเคนะพันธะมัตุโวสามันตาปาริวาเลถะมาโวมุจจะมุจจิทะโกชินังอิติตัสสะอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอัปเปเหสติ ปานินาจะ ตละมาหัจจะสลังกัตวาเทระวังยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตวิ หะวิชูโกตถาโสปชวติกังสุโธอสายังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวสเกสัสเทระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวี วีสตาเคหาปะกามุงเนสันโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ